สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่กังวลใจว่าพี่คะภาษาอังกฤษหนูยังไม่แข็งแรงนะคะทำยังไงดีก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะที่นี่นะคะมีเจ้าหน้าที่คนไทย ก็ตรงนี้โหเห็นฝั่งขวานี่วิวสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะหันออกไปคือวิวหลักล้านอยู่นะ ก็คือบอกเลยว่าที่นี่นี่ซูเปอร์ไฮเทค สวัสดีค่ะน้องๆตอนนี้นะคะพี่บีอยู่ที่ดูไบแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียน อี เอส Dubai กับตัวแทนโรงเรียนพี่นุกนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนุกนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่โรงเรียน อี เอส Dubai นะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยก็เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะ มีนักเรียนทั้งหมดตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย คนโดยประมาณนะครับ แล้วก็มีคอร์สเรียนหลากหลายมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูโรงเรียนนะครับ แล้วก็วันแรกของน้องๆที่มาเริ่มเรียนกันว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่กังวลใจว่าพี่คะภาษาอังกฤษหนูยังไม่แข็งแรงนะคะทำยังไงดีก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะที่นี่นะคะมีเจ้าหน้าที่คนไทยประมาณสามคนเลยใช่ไหมคะพี่นุก
ใช่ครับช่วยดูแลกันอยู่มีทั้งหมด สาม คนนะครับที่ดูแลนักเรียนไทยอยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึง reception ด้วยอีกหนึ่งคนที่เป็นคนไทยด้วย
ค่ะเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศน้องๆนิดนึงนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะพี่นุกอันนี้เป็นห้องอะไรนะคะบีเห็นว่ามันจะมีเขียนเหมือนกับรับสมัครงานด้วยเหรอคะอันนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของ Career Office นะครับของนักเรียนเนาะก็เจ้าหน้าที่จะมีอยู่ด้านในนะครับประมาณ สามสี่ ท่านก็จะคอยช่วยหาเรื่องของงานอะไรต่างๆ
อืม
หรือว่า Contact ที่มาจากเป็น
อ๋อ
direct contact จากโรงเรียนเขาก็จะติดต่อเข้ามาแบบรับสมัครงาน รับสมัครเจ้าหน้าที่เพิ่มรับสมัครอะไรเงี้ยเขาก็จะมาประกาศโดยนี้เนาะ
อ๋อ ค่ะก็เรียกได้ว่าน้องๆคนไหนที่กังวลใจเรื่องงานพาร์ทไทม์นะคะก็คือตรงเนี้ยเขาก็จะ support ด้วยค่ะเดี๋ยวตามมาต่อค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ใช่
อ๋อแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนเกี่ยวกับอะไรนะคะพี่นุ
ตรงนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์ไว้ให้นักเรียนได้ใช้งานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งห้องสมุด เดี๋ยวจะพาไปดูหลังจากนี้เนาะ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นโซนของ cafeteria ชั้น สิบห้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ จะเป็น Student Service เนาะ ก็จะเอาไว้คอยช่วยเหลือนักเรียนประเทศต่างๆนะครับ ก็จะมีstaff ประจำประเทศต่างๆ ของแต่ละประเทศไปประมาณ หกถึงแปด คนนะครับส่วนนักเรียนไทยเองเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วท่านหนึ่งที่คอยดูแลนักเรียนไทยโดยเฉพาะแล้วก็จะมี
ตรงนี้ก็
sitting area นะครับด้านซ้ายมือตรงนี้เนาะก็ไว้ให้นักเรียนได้นั่งพักผ่อนกัน
ค่ะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องสมุดเดี๋ยวเราไปดูห้องสมุด
โอ้ตรงนี้กว้างมากเลยค่ะพี่นุอันนี้คือโซนของห้องสมุดถูกไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นห้องสมุดครับ ก็จะมีหนังสือให้นักเรียนได้ยืมไปอ่านที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็มีคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมให้นักเรียนได้ใช้งานเนาะ ไม่ต้องจองนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันว่างอยู่ก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ยังมีห้องเรียนอีก สอง ห้องนะครับที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้งชั้น
อืม
สิบห้า เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบห้า ห้องเรียน แต่ว่าบางห้องก็จะแบ่งเป็นทำเป็นออฟฟิศบ้าง
ค่ะ เห็นห้องเรียนเยอะอย่างนี้อยากถามแบบจำนวนนักเรียนต่อห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อน้องๆคนไหนสงสัยว่าเออเรียนกันกี่คนต่อห้องอะค่ะ
อ่า เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด คนต่อห้อง ก็แล้วแต่เลเวลเนาะ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับเลเวลด้วย
ค่ะ
บางห้องก็อาจจะเยอะหน่อย บางห้องก็อาจจะน้อยหน่อย แต่ว่า maximum เลยเนี่ยเราจะให้ไม่เกิน ยี่สิบประมาณ
แล้ว nationality mix เนี่ยเป็นยังไงมาคะ
ณ เวลานี้นะครับ
ค่ะ
นักเรียนตุรกีจะเยอะกว่าเพื่อนเลยเนาะ
อืมค่ะ
ก็จะมีนักเรียนตุรกี บราซิล โคลัมเบีย แล้วก็ทางญี่ปุ่น เอเชียบ้านเรา นักเรียนไทยเนี่ยจะคิดเป็นอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น
เดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อที่โซน canteen นะคะน้องๆชั้นนี้ก็คือใหญ่ที่สุดแล้วไหมคะของโรงเรียนค่ะ
ชั้นนี้ใหญ่ที่สุดแล้วครับ ก็คือเป็นของเราทั้งชั้นเลย ก็จะมีนักเรียนค่อนข้างเยอะชั้นนี้ แล้วก็จะมีที่นั่งนั่งทานอาหาร นั่งเล่นนั่งพักผ่อนอะไรเงี้ยมีค่อนข้างหลากหลายมุมมากเนาะก็ลองมาดูตรงนี้ก็ได้ นั่งทำงานนั่งทานอาหารดูวิวอะไรอย่างนี้ไป
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้น สามสิบสี่ นะคะของ อี เอส Dubai นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาให้ดูบรรยากาศเนาะ
ด้านหน้าของเราก็จะเป็นในส่วนของ reception ของชั้น
ค่ะ
สามสิบสี่ ก่อนเนาะ ชั้น สามสิบสี่ เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ ห้องเรียนนะครับรวมไปถึงมี
อืมค่ะ
cafeteria ในชั้นนี้ด้วยเช่นกันนะครับ จริงๆแล้ว cafeteria เรามีทุกชั้น
อ่าค่ะ
นอกจาก cafeteria แล้วเราก็จะมี sitting area ต่างๆ ของโรงเรียน ซึ่งพื้นที่เราใช้ค่อนข้างคุ้มค่ามาก ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเรามีพื้นที่ให้นั่งหมดนะครับ
เอ๊ะแอบเห็นตรงนี้นิดนึงค่ะพี่นุกก็คือเป็น social program ประจำเดือนนี้เนาะ
อ่าใช่จริงๆแล้ว social program ของเราเนี่ยมีทุกเดือนเนาะซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะครับ ยกเว้นในส่วนของ Desert Safari ที่เป็นทริปทะเลทราย อันนั้นจะมีทุกเดือนนะครับ เพราะว่านักเรียนใหม่จะมาเรื่อยๆเนาะก็จะมีทั้งกิจกรรมที่ฟรีทั้งเสียเงินนะฮะมีให้ดูตรงหน้า reception แล้วก็จะมีนักเรียนสามารถเช็คใน Student Portal ของเรียนได้ด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปกันต่อเนาะว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็ตรงนี้โหเห็นฝั่งขวานี่วิวสวยมากเลยค่ะ
งั้น
ตรงนี้ค่ะหันออกไปคือวิวหลักล้านอยู่นะ
วิวด้านนอกของเราจะเป็นฝั่งของ เจ แอล ที นะครับ ก็
ค่ะ
นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมาพักกันอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของ cafeteria นะครับ มานั่งทานอาหารซื้อเครื่องดื่ม
ค่ะ
ซื้ออาหารตรงนี้ได้ รวมไปถึงมีไมโครเวฟให้นักเรียนใช้นะครับ ถ้านักเรียนต้องอุ่นอาหารหรืออะไรเงี้ยนักเรียนสามารถมาอุ่นอาหารได้นะครับทำกับข้าวมาทานเองได้เนาะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้อง study room เนาะ ก็นักเรียนสามารถมานั่งอ่านหนังสือมาติวหนังสืออะไรเงี้ยตรงนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใช้งานหรืออะไรเงี้ยสามารถมาเข้ามานั่งได้เลยเนาะ
หืม ใหญ่มากเลยค่ะ
ก็ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นวิวอีกเช่นกันนะครับ
โห
แล้วก็จะมีโต๊ะไว้นั่งทำงานทำอะไรอย่างงี้เนาะ
สวยมาก ค่ะ
มีปลั๊กมีอะไรให้ใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ sitting area อีกโซนหนึ่งพื้นที่สีเขียวด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่นักเรียนมานั่งพักผ่อนมานั่งมีชิงชงชิงช้าให้นั่ง แล้วก็จะมีที่นั่งตรงนี้อีกนะครับ พื้นที่นั่งเล่นของเรามีเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของชั้น
ค่ะ
สามสิบสี่
เราก็มาถึงชั้นสุดท้ายของ อี เอส Dubai นะคะ นั่นก็คือชั้น สามสิบหก ค่ะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศแล้วก็ mood and tone ของชั้นนี้นิดนึงค่ะ ตามมาเลยค่ะ ชั้นนี้มีกี่ห้องเรียนนะคะพี่นุ๊ก
ชั้นนี้มีทั้งหมด สิบ ห้องเรียนครับก็มีทุกเลเวลเช่นกัน
ค่ะ
เราก็ไม่ได้แบ่งว่านักเรียนเลเวลไหนอยู่ชั้นไหน คือทุกชั้นจะมีทุกเลเวล
อืมค่ะ
มันก็จะรวมๆกัน ก็จะเป็น
การเรียนค่อนข้างจริงจังมากๆเลยค่ะ
ใช่ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณครูที่โรงเรียนจะเป็น native speaker ทั้งหมดด้วย
อ๋อที่แอบเห็นว่า ไวท์บอร์ดที่นี่ก็คือเป็น interactive app whiteboard ทั้งหมดเลยนะคะน้องๆ ซึ่งแบบหายากมากค่ะเพราะว่าพี่บีเนี่ยไปหลายเมืองหลายประเทศมานะคะ ก็คือบอกเลยว่าที่นี่นี่ซูเปอร์ไฮเทคค่ะ
หนังสือเรียนหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยสามารถทำได้บนไวท์บอร์ดเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นให้เหมือนกันนะครับชั้นนี้
เห็นชั้นนี้ก็คือมี cafeteria เหมือนกันใช่ไหมคะพี่นุก
ใช่ครับชั้นนี้ก็จะมีเช่นกันแล้วว่าเป็น
ค่ะ
cafeteria ใหญ่เลยชั้นนี้จะมีพื้นที่นั่งเยอะมากแล้วก็มีวิวมีอะไรเงี้ยให้นักเรียนได้ดูด้วยเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีทั้งหมดสิบห้องนะครับ
อยากรู้เรื่องนึงค่ะพี่นุกอยากให้พี่นุกลองพูดเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของเมืองนิดนึงเพราะน้องๆหลายคนเนี่ยกังวลใจเรื่องความปลอดภัยเนาะแต่ว่าตั้งแต่แบบบีมาอยู่ที่เนี่ยเนาะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยปลอดภัยไม่เหมือนที่แบบน้องๆหรือที่บีคิดเองด้วยซ้ำเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาดูไบเนาะ
อืม อืมอืม อ่าฮะจริงๆแล้วนะครับเรื่องของความปลอดภัยที่นี่เนี่ยด้วยความที่เรื่องของกฎหมายเขาค่อนข้างจะ strict อยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีคนกล้าทำผิดกฎหมายอะไรเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อย่างเรื่องง่ายๆอย่างเช่นการข้ามถนนเนี่ยถ้าไม่ข้ามทางม้าลายเราก็อาจจะโดนปรับได้เช่นกัน
ค่ะ
หรือว่าเรื่องของการขโมยของอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกังวลตรงนั้นเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับการทัวร์ที่โรงเรียน อี เอส Dubai ค่ะ จุใจกันมากๆเลยนะคะ น้องๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อพี่ๆ IEC นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย